ไม่เคยมาเลยสายตะวันต้องไปนั่งข้างนู้น แต่ว่าข้างนี้ก็ดูสวยนะ อีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวพอถึงพัทยาก็ตรงนี้ก็ สวย ไม่เคยมาเลยสายตะวันออก เนี่ยเพิ่งเคยมา ถ่ายแต่สายใต้สายอีสานสายเหนือ เอามาถ่าย สายตะวันออกดูกันบ้าง นี่ก็จะถึงหัวตะเข้แล้ว เมื่อก่อนสมัยผมเด็กๆเคยมาเที่ยวอยู่หัวตะเข้เนี่ย มาเที่ยวมาเล่น สมัยเด็กๆ ตอนนั้นเส้นทางนี้ก็มันจะเป็น ไม้หมอน เป็นไม้ปัจจุบันนี้ก็เป็นคนที่หมดแล้วสมัยเด็กๆมาเล่นแถวหัวตะเข้ แล้วก็ขี่รถไฟเล่นในสมัยนั้น เนี่ยใกล้ออกจากกรุงเทพแล้ว
ไปถามสักครู่นะครับด้านหลังลงไม่ได้ครับ
วันนี้คนก็ไม่เยอะนะ ดู น่ะ คนไม่เยอะ ไม่เท่าไหร่ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วย
ขนาดที่ก็เก่าแท้ที่ ที่ก็เก่าแท้อยู่จบจากโรงเรียนเดียวกันกับแกได้แท้แก
เออไม่เคยมาเลยสายตะวันออก เนี่ย ไปเที่ยวบ้านภูตาหลวง ดูดิว่าเป็นยังไงมั่งสถานีภูตาหลวง ที่จริงว่าจะไปฉะเชิงเทราแล้วก็ สระแก้ว แต่ว่าทีมงาน ราชบุรีสเตชันคนบ้ารถไฟเขาบอกเขาจะไปบ้านภูตาหลวง ก็เลยต้อง ไปบ้านภูตาหลวง ไม่รู้ว่าที่นั่นมีอะไรดีๆ แต่ว่าผมมองดูแล้วมันก็ มันดูท่าจะเงียบๆไม่ค่อยมีอะไรหรอกผมว่า บ้านภูตาหลวงเนี่ย แต่ว่าทีเด็ดทีเด็ดอยู่ที่พัทยา ลาออกจากกรุงเทพแล้ว โอ้ ของกินเพียบ เขาซื้อมาฝากราชบุรีสเตชันคนบ้ารถไฟโอ้ โห ผมไม่รู้ไปถ่ายที่ไหนแล้วก็ไม่รู้
ตุลามันก็ไม่เดือนนี้แต่ที่เขา เริ่มสมัครใจกัน ทำทำหัวมกรา
มาเที่ยวนี้ก็ได้หลายคลิป ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสามสิบ คลิป มาแล้วก็เอาให้คุ้ม
ตอนแรกก็นึกว่ามันถ่ายรูปอย่างนี้มันไปมากมันถ่ายแบบนี้เลยตรงนี้ เออก็บ่ยากดอกก็จังก็เลย
มันก็จะออกจากกรุงเทพแล้ว
ก็เลยว่าบ่ยากดอกก็สิก็สิมาหนี อีกกันบ่ถึงปีดอกสำหรับคันคันนับคันนับเดือนนี้หรือก็ประมาณเจ็ดแปดเดือนนี่แหละสำหรับ แต่ว่าอั่น กำลัง หาทางโอ้ยคันสิไปช่วยรายการไอ้ ของเงินมันก็สิเฮ็ดจั่งใดบ่รู้จักผู้ใดเนาะอยากไปช่วยโคราชจั่งซี้ บ่ได้ไป บ่ได้มาเด้ มาเด็กน้อยผู้มาโตทำงานโอ้ยบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวเด็กน้อยไม่ก็ได้ผู้ไหล ผู้ไหลที่ได้ไหวไปเรื่อย ตรวจนี่ล่ะว่า ตรวจ ตรวจตลอดแล้วมันเอาเบอร์โทร ทุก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 เจ็ดรถไฟรถไฟ มันเกิดมันบ่ขึ้นมันก็โทรหาซุมนี้ก็ได้เพราะว่าขอเบอร์โทรโทร ไปโหวตที่เมืองทาง ฮะ เอ้ยซอยแต่ว่า เออเขามาติดตามนะ ซอย